แม่ประนอม วัย แปดสิบหก ปีเจ้าของภาพโลโก้ในตำนานน้ำพริกเผาคู่คนไทย แม่ประนอม น้ำพริกเผาแบรนด์ดังคู่คนไทย มายาวนานกว่า หกสิบ ปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง โลโก้ของแบรนด์นี้เป็นภาพผู้หญิงทำผมทรงโบราณ ซึ่งก็คือนางประนอมแดงสุภาผู้บุกเบิกธุรกิจน้ำพริกเผา รวมกับสิริชัยแดงสุภาผู้เป็นสามี ความสำเร็จของธุรกิจน้ำพริกเผา แม่ประนอม นางประนอมและสามีได้ก่อตั้งโรงงาน ชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดอุตสาหกรรมพิบูลชัย และต่อมาได้ขยายโรงงานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยใช้ชื่อบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทย แม่ประนอมจำกัด เริ่มต้นจากการผลิตเพียงน้ำพริกเผาไทยบรรจุขวดแก้วภายใต้เครื่องหมายการค้าตราแม่ประนอม ต่อมาธุรกิจได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องผลิตและจำหน่ายน้ำพริกน้ำจิ้มน้ำพริกแกงเครื่องปรุงรสสำเร็จรูปผลิตภัณฑ์ พร้อมปรุง และผลิตภัณฑ์อีกหลากหลายชนิดภายใต้เครื่องหมายการค้าตราแม่ประนอม และตราครัวสยาม รุ่นที่สามสานต่อธุรกิจและวิสัยทัศน์สู่ระดับโลก ปัจจุบัน แม่ประนอมได้รับการสานต่อโดยรุ่นที่สามหรือรุ่นหลานของแม่ประนอมผู้บริหารรุ่นใหม่ มีวิสัยทัศน์ที่จะมุ่งมั่นสู่การเป็นผู้นำในธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารระดับโลก โดยคงมาตรฐานคุณภาพรสชาติและเอกลักษณ์ของความเป็นไทย แม่ประนอม วัย แปดสิบหก ปียังคงแข็งแรงและสดใส นางประนอมแดงสุภาในวัย แปดสิบหก ปียังคงสดใส และแข็งแรงไปออกงานต่างๆ ของบริษัทรวมทั้งงานการกุศล ทำบุญนำเงินไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลต่างๆ เป็นประจำ มุมมองของชาวเน็ต หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม แม่ประนอม ถึงยังดูอ่อนเยาว์และแข็งแรงในวัย แปดสิบหก ปีบางคนอาจมองว่าเป็นเพราะสูตรลับของน้ำพริกเผาที่ช่วยชะลอวัยหรืออาจเป็นเพราะความสุข และความรักที่เธอได้รับจากครอบครัวและธุรกิจที่เธอสร้างขึ้นมา สรุป แม่ประนอม เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทย มานานกว่า หกสิบ ปีและยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องความสำเร็จของแบรนด์นี้มาจากความมุ่งมั่นของครอบครัวแดงสุภาที่รักษาคุณภาพและรสชาติของผลิตภัณฑ์และวิสัยทัศน์ของผู้บริหารรุ่นใหม่ ที่มุ่งสู่การเป็นผู้นำในธุรกิจอาหารระดับโลก